ก็มีดีไม่บอก ไอ้ซอยดูซอยนั่ง ซอยหน้าก่อนดูหน่อยก็ยังดีนะฮะ เพราะว่าถือว่าเป็นการร่วมอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับเพราะเหตุการณ์อย่างนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้บ่อย นะฮะ ท่านฉันนะฮะสมณะ ซึ่ง เป็นหนึ่งในกองทัพธรรมระดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะ ที่มีโอกาสเป็นผู้อาวุโส
แล้วท่านไปธุดงค์ไหมครับ
โอ้ยยิ่งกว่าธุดงค์ไงไม่ใส่รองเท้า กินมื้อเดียวไม่กินเนื้อสัตว์
ตรังนะเนี่ย
ไม่รับเงิน
มาจากตรังไปออกทีวี13สยามไทยเมื่อกี้ก็ออกฉาย
แต่ไม่ทิ้งเทคโนโลยี
ท่านเคยไปธุดงค์ที่อินเดียไหมครับ
ธุดงค์แปลว่าศีลเข้ม
อันนี้เป็นที่คล้ายๆแบบที่พวกเราอยู่นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย ไม่เราจะดูต้นแบบว่าเราจะสร้างยังไง เราจะทำอย่างเงี้ย เราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าว่าแล้วเราก็จะเช่าเลยเช่าทำ เช่าหลวงทำ เนี่ยไม่มีอะไรมากมายนะฮะอยู่กันแบบสบายๆสัปปายะสันโดษ มีการฝึกฝนตน นะครับ ชุมชนดอยลอยฟ้า อ้าวนักบวช ไม่ใส่รองเท้า เดินทั่วไทย เดินแบบอาบแดด อย่ามาเยอะมั่นนะ เดี๋ยวดูกันต่อไปดูต่อไป
วิทยุชุมชนแบบวิทยุชุมชน
ดูกันต่อไปนะดูกันต่อไปอย่าเพิ่ง ยึดติดในรูปแบบภายนอกครับ เรียบร้อยลูกศิษย์ ต่อไปเป็นพิธีกรเรื่องอะไรแล้ว อีกคน50อีกคน18นะอายุ
ดูสงบดีนะดูเนี่ย
ก็สงบสิ เห็นไหมบุญนิยมทีวี ชื่อสถานีบุญนิยมทีวี
ยูทูบ
ครับ ก็เป็นโอกาสที่ลูกศิษย์อีกสักพักลูกศิษย์ก็จะไม่ว่างแล้วลูกศิษย์ก็ไปกินข้าวนะฮะ งานรออยู่นะ ต้องเร่งรีบนะไม่งั้นก็โดนนะ ไม่ทันเวลา โอ้โห เหตุการณ์วุ่นวายสับสนนะ อีกหน่วยมาแล้วครับ ฐานงานของเรานะฮะ อ้าวมาโอ้โหมาทันเวลาพอดี รู้จักท่านนักบวชก่อน
แล้วครูมาว่าน้ำกินป่ะ
เอากินน้ำโอ้โหลิงดีได้ติดกล้องคนหนึ่งเลยนะฮะ